สวัสดีค่ะ สมาชิก MT Cable TV ท่านที่ติดตามรับชมผ่านทางระบบดาวเทียมสถานีข่าวเคเบิลท้องถิ่น ช่องที่ 4 MT Cable TV ติดตามรับชมผ่านทางระบบดิจิตอลทีวีทางช่อง 201 ติดตามรับชมผ่านทางไฮอีสาน ติดตามรับชมผ่านทางช่อง 45 ซีซันนิวภาคอีสาน HD ในจานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มค่ะ รวมไปถึงติดตามรับฟังผ่านทางคลื่น FM 90.50 MHz MT Radio ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้พบกับดิฉันมาพร มัทมณฑลนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ ทางด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1นะคะได้จัดกิจกรรมการป้องกันการปฏิบัติหน้าที่ที่อาจเกิดผลประโยชน์ทับซ้อนและหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาค่ะ ทางด้านนายยงยุทธพรหมแก้ว ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสพป.กาฬสินธุ์เขต1นะคะได้เปิดเผยค่ะว่าสพป.กาฬสินธุ์เขต1ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดกาฬสินธุ์จัดโครงการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุจริตภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาป้องกันการทุจริตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุจริตค่ะประจำปีงบประมาณ 2563 กิจกรรมทำความดีไม่ทุจริตคอร์รัปชันต่อต้านการทุจริตโดยมีนายอินสวนสาธุเม ซึ่งเป็นศึกษานิเทศนะคะพร้อมทีมงานศึกษานิเทศและผู้บริหารทุกคนค่ะได้ดำเนินการ ร่วมกันนะคะดำเนินการโครงการดังกล่าวอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยทางด้านสพป.กาฬสินธุ์เขต1นะคะคัดเลือกบุคลากรในสังกัดตามคุณลักษณะ 5 ประการก็คือ ทักษะกระบวนการคิดมีวินัยซื่อสัตย์สุจริตอยู่อย่างพอเพียงและจิตสาธารณะซึ่งมีความเชื่อว่าคุณลักษณะดังกล่าวนี่แหละค่ะเป็นคุณลักษณะพื้นฐานที่จะไม่ทุจริตคอร์รัปชันเพื่อจะให้บุคคลดังกล่าวนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตไม่ทุจริตคอร์รัปชันขององค์กรสังคมประเทศชาติและเป็นกำลังสำคัญในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันพร้อมจัดอบรมและสรุปผลงานป้องกันการทุจริตที่โรงแรมริมปาวค่ะซึ่งกิจกรรมในงานนะคะได้เชิญนายอุทิศบัวศรีรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับบุคคลดังนี้ค่ะ 1 ค่ะบุคลากรต้นแบบผู้มีคุณลักษณะทักษะกระบวนการคิด 2 คนซึ่งก็ได้แก่นางสาวนิพิธานะคะกุลชิตศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษและนางแสงเดือนชารีแสนนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการนะคะ ด้านที่ 2 ก็คือบุคลากรต้นแบบผู้มีคุณลักษณะ มีวินัย 2 ท่านก็คือว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์ถิตสมบูรณ์ รองผู้อำนวยการสพป.กาฬสินธุ์เขต 1 และนางสาวกุลรัตน์บุญใหญ่ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน ด้านที่ 3 บุคลากรต้นแบบผู้มีคุณลักษณะซื่อสัตย์สุจริต 2 ท่าน ซึ่งก็ได้แก่นายสมเกียรติภูโอ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษค่ะ และนายอินสวนสาธุเม ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ บุคลากรต้นแบบผู้มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง 2 ท่าน ซึ่งก็ได้แก่นางสำลีจันทร์สุวรรณนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ และนางสุภาพอามาทักดีค่ะ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการค่ะ และสุดท้ายนะคะ บุคลากรต้นแบบผู้มีคุณลักษณะจิตสาธารณะ 2 ท่านด้วยกันค่ะ ได้แก่นางสุภัตรา สารโภค นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และนายอัมพร พรพนม ลูกจ้างชั่วคราวค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้ ก็เป็นการที่ เชิญชวนให้ข้าราชการครูและบุคลากร โดยที่ไม่เคยผ่านกระบวนการขั้นตอนการอบรมในหลักสูตรการต่อต้านการทุจริตในกาฬสินธุ์เขต 1โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการครู ผู้บรรจุใหม่ให้มารับรู้รับทราบถึงเจตจำนง ถึง การปฏิบัติหน้าที่ของกาฬสินธุ์เขต 1ว่าเราจะต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบนะครับ ซึ่งวันนี้นั้นจะเน้นไปที่หลักสูตรสถานศึกษาเกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริต โดยให้ทุกโรงเรียนนั้นนำหลักสูตรไปใช้กับนักเรียน เพื่อหวังผลให้นักเรียนนั้นโตขึ้นไม่โกง และก็ไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบ การดำเนินกิจกรรมนี้ดำเนินการมา 3 ปีการศึกษาแล้ว ซึ่งปีนี้เป็นปีการศึกษา 2563 ซึ่งจากการประเมินผลสัมฤทธิ์ ตามโครงการคุณธรรมและความโปร่งใสนั้น เรามีการพัฒนาขึ้นตามลำดับและปีงบประมาณ 2563 นี้เรามีผลการประเมินอยู่ในลำดับที่ 9 ของประเทศจากทั้งหมด 225 เขตพื้นที่ ซึ่งมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 198